สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำ Nissan Sunny Neo นะคะ ในรุ่นโฉมของท้ายแตงโมนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1.6 GL เกียร์ธรรมดา รถยนต์ปี 04 นะคะ ผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ 100,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่านถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะคานหน้าเดิมๆค่ะ ห้องเครื่องสมบูรณ์นะคะ ราคาอยู่ที่ 98,000 บาทค่ะ ราคานี้เงินสดไม่บวก VAT นะคะ 98,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ภายในค่ะกว้างขวางนั่งสบายนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ แอร์เย็นค่ะใช้งานปกติครบสมบูรณ์นะคะ ภายในสวยหรูแบบนี้เลยนะคะทุกท่าน ราคาไม่แพงสภาพพร้อมใช้นะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่กาญจนาภิเษกนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดดูรถทดลองขับนะคะ สายตรงหาเซลล์ได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของรถเราไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ